ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเอาเลขจอมปลวกแม่ไม้นะครับ กับคุณแม่บัวผันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะครับ8118นะครับ581นะครับเต็มๆนะครับก็งวดนี้ก็ไปเอาอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ติดตามว่าจะได้เลขตัวไหนยังไงนะครับ ก็ติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับ คุณผู้ชมจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ ถ้าคลิปยาวก็อาจจะใช้เป็น 2 คลิปนะครับ คุณผู้ชมนะขอบคุณทีมงานที่ส่งคลิปมาให้ด้วยนะครับออนซอนทินอีสานคนกับช้างนะครับ แล้วก็บ่าวอีสานทิศเก่นนะครับ ทีมงานขอบคุณมากๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกที่นะครับ ทิศพันธ์ก็จะมีคลิปลงนะครับ ก็ ให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ ติดตามรับชมไปเลยนะครับ
มื้อนี้มื้อดีได้อมื้อนี้
มืองามแหละมือดีวันอังคารค่ะ
มื้องามมื้อดีครับเพิ่นสิให้อยู่ดอก
วันอังคารครับผม
โน่นโน่นนี่ก็แห้งอยู่ในเนาะแม่เนาะ
โน่นโบราณเนาะ
โน่นโบราณ
โน่นโน่นเก่าตัวโน่นโบราณ
โน้นเก่า
อืมน้องเก่าน้องแจเอาเขียดขึ้นหลายแต่ตามขาอยู่
ไต่เขียดน้ำบ่
แต่เขียดอ่ะสำหรับ FC
แต่เก่าแต่แก่โน่นแต่เก่าแต่แก่เพิ่นก็เจ้าของหน้าเพิ่นก็
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับโอ้แชร์ไปเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับอันนี้นะแดงอันอย่างอันอย่างแดงแดงๆอันอย่างแดงแดงๆนะ
เพิ่นให้ไปสามหวด
สาร
จ้ะ
สามเตียว
สารตายายสารเพียงตา
การเรื่องตาเพิ่นเราข้าลงตีนตาเตือนเป็นตีเสด็จ
พระตื่นเนาะเห็นแดงแดงๆพูพูอยู่
ตามตายายครับ
เออตายยากเลย
ขึ้นมีคนมาเนาะ
ครับวันนี้วันพระใหญ่เด้อนะครับ ผมคืนวันพระใหญ่
เอาคือมีห้อยห้อยคนมากเลย
คืนวันพระใหญ่ครับผมคืนวันพระ
ผู้ใด
คืนวันพระ
ใหญ่
มีห้อยคนมากบ่
มาขอโชคนะครับกับ
มาขอโชคกับจอมปลวก
จอมปลวก
คือไม่มาก
แม่ไม้กันนะครับโดยการแม่บัวผันนะครับ
ผู้ใด
ไปทำพิธีขอนะครับ
ผู้คนมาขอกับเป็นแม่โบพันนะครับ
รถเป็นมาอย่างเนาะรถเนี่ยเนาะ
มามาเอาเหล็ก
ผมคนจะได้มาสาม
ฮะ
มาโชว์คือกัน
เป็นมาเอาเหรียญกันบ่
งวดนะครับผมได้มาสามงวดแล้ว
ฮะมาเอาเหรียญกันกันเนาะ
ไปไหน
มาทำกันบ่
โอ้ย
อืมนะครับผม นี่โอ้ยเดี๋ยวโอ้เขามานี่ก็เขามาหอดแล้วก็เป็นคนคนลุกเลยแม่
โอ้นี่ครับท่าน
โอ้ย
ฮะ
ผู้ชม
คนมาลูก
ฮะ คนหัวลุกตีแม่เขามาหอดก็
โอ้มาแล้วตัวนี้
เขามาหอดก็เป็นคนหัวลุกสิ
เอาห้อยห้อยมีคนมาขอแล้วตัวนี้
โอ้
มีคนมาเอาเลย
ย
ฮะ
อยู่ตัวนี้โอ้
มาอีกแล้วล่ะเจ้าแม่เอ้ย
มาแล้วเด้
อืม
เจ้าแม่
อแม่เอ้ย
อืม
ได้อยู่เนาะนะ
โอ้ยอย่าว่าบ่ได้ต้องได้เขา
โอ้เออเอานี่เด้อครับพี่น้อง
มาขอเนาะ
เอาละ
นะครับขออนุญาตตั้งกล้องไว้เด้อนะครับ พี่น้องอาจจะมืดหน่อยนึงนะครับเนาะครับอาจจะมืดเด้อนะครับ เดี๋ยวให้แม่เรา
เอาอาจจะสีตัวนี้เจ้าของหน้าตัวนี้ไง
เจ้าของหน้าเพิ่นล่ะเจ้า
ของหน้าเพิ่นก็มาครับผม
เจ้าของหน้า
ให้เจ้าหน้าเลย
ของหน้า
มามาโซ่มาโซ่
อืม
เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าให้เจ้าหน้าลูกหลานมา
มาขอเด้อมานี่
ของหน้าเพิ่นก็มาขอบ
ขอโศกขอลาภอย่าถ่วงอย่าตีนลูกหลานเด้อ
เออ
มือก็เว้นนี่ไม่คือว่ามันคนฟันนี่แต่ว่ามัน ต้องปลูกแบบนี้
ว่าเราตีหน้านี่
นะครับทำพิธีนะครับ
มันแล้วค่ะกำลังสิออก
เดี๋ยวแม่ทำพิธีนะครับ
โอ้มันหลายโอ้ย
มาในอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งแปดงวดนั่นนะ
อืมโอ้จอมปลวกขึ้นมาใหม่อีกตัวนี้รังกอขึ้นอีกตัวนี้
มาไหม
นี่
อืม
เพิ่นอยากได้หลังคา
ฮะ
ราคา
เป็นอะไรหลังคา
โอ้เอา
หลังคา
FC เอ้ย
อ๋อเป็นอะไรหลังคาเด้อครับผม
เป็นอยู่ในหลังคาได้ครับเด้อจอมปลวกเพิ่น
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
อ่าครับเด้อนะครับ
เดี๋ยวถ้าสามโต
พี่น้อง
อยู่ในราคาจะได้
บอกสามโตโลด
อืม
สามตัวไปยังคักๆไปยังสิซื้อเฮ็ดให้แล้วงามๆเชียว
อืม
เอายายโอ้น้ำแดง เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน
เตรียมให้ก่อนเด้อ
ก่อนเด้อเดี๋ยวพี่น้ำโชคมานำ
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเพิ่นจะให้อยู่ดอก
พี่น้ำโชคมาขอนำ
เพิ่นซื้อจังไดล่ะอยู่นี่นี่
เจ้าแม่พญาปวก
เจ้าแม่พญา
โอ
เจ้าแม่
้ย
ปวก
พญาปวกนะครับเด้อเจ้าแม่พญาปวก
ก็มามาแต่นี่ก็มาอยู่นี่ล่ะหังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเพิ่นมาอยู่นี่
เจ้าของเจ้าที่
โอ้ยเพิ่นมาอยู่แต่โดนละตัว
เพิ่นมาอยู่แต่โดนแล้วตะกี้โพ่นอยู่พูนบัดนี้โพ่นอยู่พูน
อืม อืม
อ๋อเขาก็บไดไทยนะพอ
ทางเพิ่นก็มาขึ้นนี้
เพิ่นมาอยู่อยู่โดนแล้วเพิ่นบ่อันมีคนอันนี้
ตะกี้มันอยู่พุ่นแล้วต้นบักม่วงแล้วต้นกะลาพืชพุ่นมันพังอยู่พุ่นบัดนี้มันเลยมามันเลย
ของเก่าของแก่เพิ่
เอาทูบ
มาเลยมาขึ้นมาที่
นโบราณเลยของเพิ่นเลย
ทูบดิ
อืม
อืม
หืม
ธูปเก้าดอกเอา
ทูบไปแล้วมา
ข้าวแห้ง
มา
ครับ
ทูบไปแล้วมาตัวนี้
ข้าวบ่เขาน้ำเพิ่นดอกกล้องน้ำเพิ่นดอก
จุดธูปเก้าดอกเด้อ
โอ้ลืมทูบ
ว้าย
เดี๋ยวเด้อไปเอาทูบเด้อสันพี่น้องเฮาสันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาทูบจะเข้า
ก็บ่จักแต่ว่าคนมาเบิ่งคือจังไดก็บ่จัก
อืมมาเบิ่งเหรอวะ
แต่ว่าเห็นห้อยยานี่
บอกบอกเอาอันนั้นมาเพื่อเนี่ยของยังหน้ากาก
หาทูบก่อนจัง
โอ้
มาเป็น
ได้
บ่ค่ะดอก
หรอกมั้ง
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขาหันเขาหันไปทาง
ถ้าบ่เข้าก็ได้ดอกถ้าบ่เข้ากล้องน้ำเพิ่นบ่เป็นหยังดอก
บ่บ่เฮาบ่
พุ่นเขาบ่หันมา
ไม่ไม่เห็น
ทายถูก
ไม่จะเฝ้าอันนี้หลาย
เดี๋ยว
อ่า
โอ้ย
นี่ก็สดด้วยนี่
สดได้ยายเด้อ
แม่
ครับ
สดเข้ามาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้โอ้โหมันแปดสิบคน
โอ้ย
ถ้าดีก็สดเด้อครับ
ออกตัวใหญ่ๆอย่าบังตาลูกเด้อเจ้าแม่เอ้ย
ตรงนี้เด้ออย่าบังตาลูกบังตาหลานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ FC นะครับผมรอรอรอถูกก่อนเอาแม่เงินห้างเงินห้างเงินห้างของปิงนี่มีแต่แนวดีๆเอามาเฮ็ดเอาโศกเลยนี่
สร้างมา อ่าอืมมันจะแนวงามๆมันจะแนวดีๆตัวนี้
คือยังกดจอมปลวกแม่ยังกด
เจ้าแม่จอมปลวกนั่นล่ะ
จอมแม่จอมปลวกบ่
เออบ่ฮู้ชื่อเพิ่นดอกคนโบราณเนาะคนเฒ่าแตะเขาตะเก
เจ้าจังไหนเจ้าคือได้มาหูข่อยอยากถาม
อันมาเลี้ยงงัว
เออขอยกะว่าแต่ถ้าพี่จะพวกเรียก
อืม
มาเล่นเลี้ยงงัวอยู่นี่ก็
งัวเรียกกล้วยล่ะเด้อ
อืม
มากับผมพาเขาให้เพิ่นกินซุมื้อใดมาฮอดก็มาว่างมาว่างก็ขอ
เออ เขาไป
อืม
งวดที่แรกเนี่ยเพิ่นให้สองเจ็ดศูนย์
อืม
อยู่หม่องนี้นี่
อ่า
เพิ่น
แต่ของหน้ามาได้ก็บ่ฮู้เว้าบ่ฮู้ปากแล้วเราก็บ่ได้ว่าแล้วก็มาหน้าซื่อๆก็
เออ ลูกหลานมาเลี้ยงงัวให้ซื้อดอกก็ขอเจ้าขอลาภนะพี่ยาก็ก็ถืออยู่ได้ล่ะก็พากันถือ
เห็นเห็นเป็นโตเลยติให้จังไหน
เห็นเป็นโตเลยยืนเลย ยืนบึ้งบึ้งเลย
งวดวันหนึงนี่ก็ชัดแต่แท้ได้ละนะเล่น
อืม
บัดนี้
หายไป
ครับ
งวดที่สองอะมันเป็น
เลขหนึ่งก็เลขเจียงครึ่งเลย
หนึ่งเจ็ด
อืมอืม
นะ
แปดเจ็ดจังสิ
ครับแปด
ครับ
อ๋อนะ
มันเป็นสี่โตวมันเป็นวงจังสิ
อืม
อ่า
วันนี้งวดบางหนึ่งมันเป็นห้าแปดหนึ่ง
อ่า
อืม
ยูทูบเก้าดอกนี่เห็นบ่มันก็ไม่ไปเจ็ดดอก
อ่า
เหลือสองไหนดี
อืม
เหลือสอง
ลองร้อยนั่น
อืม
เห็นบ่นะเจ็ดสองสองเจ็ดนี่
เออ
อืม
เออ
เฮ้ยนี่
โอ้ที่แรกน่ะชัดโพดนั่น
ใช่ ป๊า
นี่นี่งวดที่แล้ว
นี่ล่ะชัด
ดโอ้ยขนชิง
นี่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 
นี่น่ะ
ลูกป๊า
นี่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 
ดคักแท้
วันนี้
นี่
อืมชัดก็
เพิ่นสิ
FC FC
ยังว่าชัด
ให้แค่
คือชัดคักแท้
อยู่
นี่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 
ห้าแปดหนึ่ง
หาแปดหนึ่ง
นี่ครับ นี่เด้อนะครับ
เห็นบ่นี่
พี่น้องเอานี่
นี่
เดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวป๊
แต่ว่าก็
นี่นี่นี่ที่ที่แม่เราว่าเห็นหาเห็นแปดมันนี่แม่เราใส่ใส่สองใส่ขัดใส่หนึ่งก็ไปนี่คักเลย
าดคือ เออ
อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับได้ที่เพิ่นไทย
อืม
งวดที่แล้วงวด
งวดที่ผ่านมานะครับ
ในแปดนี่แม่
ที่แล้ว
อันนี้งวดที่แล้วครับ
ให้จะได้ก็ว่าแปดคือเก่า
งวด
ว่า
แปดหมด
หนึ่งแปดนะครับ
แปดคือเขา
เพิ่นเห็นหาแปดหนึ่งครับหาหาหนึ่ง
เห็นหมดเลยเห็น
ไถหน้าอยู่เนี่ย
แปดครับผม
โอ
ชัดๆเลย
เห็น้ชัดครับ
บ่เหลือ
ไหน
ฮะ
ครับผมงวดที่แล้วนะ
เออมาไถหน้าอยู่เนี่ย
มันได้สาม
ครับเด้อนี่
ไถหน้าลุงวัด
เจ้
คืองวดที่แล้วครับ
งวดแล้วแต่งวดที่สี่สิขอเพิ่นใหม่
คือชัดคักแถงว่ามันหันแม่แปดหนึ่งหนึ่งแปดเอา
ก็ยังว่าเป็นเรื่องเป็นมันชัดก็ยังข่อยบ่
ขออีกให้เด้อสา
อ่า
มีเงินข่อย
ธุ
ในลอตเตอรี่ใบเดียว
ป
บ่มีเงิน
ว่ามี
าด
ข่อยมีเงินอยู่นั่นข่อยได้ได้ตัวละ20 บาท
อืม เจ้าได้วะนี่
เนี่ยเจ็ดสิบบาทกับลอตเตอรี่สองใบ
ได้ลอตเตอรี่
นี่เด้อครับ
ในเจ็ดสิบบาท
ใบเดียว
อันนี้เจ้าของน้ำวะนี่
มา
บอ
นี่ครับ
เอา
มาไถหน้านะคน
งวดก่อนนะครับ
มาถ่ายน้ำเพิ่นเนาะ
เออ
นี่ครับ
เจ้ามาถ่ายรูปอยู่นี่บ่มาถ่ายมาซองมึง
ดูงวดก่อนนะครับท่าน
มาไถหน้า
มาไถ
ผู้ชมเนาะ
แล้วก็เห็นเพิ่นเอาแล้วก็
มาขอน้ำเพิ่นนะ
โอ้มาขอน้ำเพิ่น
มาถ่ายรูป
เออ
โอ้
ไอ้ที่ที่ตัดทุกคนบ่
นะครับเห็น ป้าก็ถ่ายคักเห็นชัดเห็นแน่แท้
ก็ยังว่า
ซื้อซ้ำนี่แล้ว
ครับ
นี่เห็นบ่ครับท่านผู้ชมงวดก่อนเด้อครับนี่
ได้ ในออนไลน์เจ็ดสิบบาทนะ
อืม โอ้ย
นี่พี่พี่พี่ไส้ผมนี่แหละครับผมเพิ่นมาได้
สามงวดซ้อนนะครับด้วยนะครับ
เห็นชัดๆครับผมปั้นเขียนไว้ครับ ตัวเลขนี่ครับ ผมงามหากระชัดครับ
นุ้นขึ้นคักแท้เนาะ
บัดนี้เพิ่นสิเขียนใส่หน้าบ้านหน้าบ้านเพิ่นได้บัดนี้
อืม
แสดงว่าแม่บ่พันนี่สิเริ่มสิเริ่มแนมแนมปรากฏแน่แล้วเด้นี่
ใส่หน้า
เอาให้เรานั่งให้นั่งให้นั่งให้
อ่ะให้นั่งซ่อมกัน
นั่งไปเบิ่ง
ให้แมวพาเรานั่งเบิ่งอยู่ดี
แต่ที่ให้
แม่แตนแม่
นะครับ
เบิ่ง
แตนล่ะ
อืม
รอรอทูบรอทูบตัวนี้เนาะ
ทั้งหมดนั่นนะ
เอาถูกก่อนถูกของ
อ่าให้เบิ่งกันนะ
ครับ
บ่ครบ
อ่าจุดทูบเสียงไทายน้ำมื้อนี้เอาทูบเสียงไทายมาน้ำ
จุดถูกน้ำเสียงไทายถูกน้ำก่อน
ครับ
มื้อนั้นมาเอาวันเขาก็มามาปรุงให้กินอยู่นี่ตัวเนาะเอาวันมา
หรือบอกให้เอากระดาษมานำกระดาษ
หืม
วันเขา
อ่าครับ
ใบหนึง
บ่ฮู้หม้องอยู่เนาะตะกี้
ผมอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาได้ครับ
เสียงถูกน้ำ
อ่าท่านผู้ชมนะครับถ้าได้แต่ของมาแล้วก็แช่แช่ครับผมฝากแช่เข้าไปนะครับ
อืม
ได้บ่สิ
เออดีเถอะบัดนี้
เอาโอเคเอาต้องไฟหลอดเดียวเนาะ
อืม
เอ้ยบางหามไฟแง่ตาบ่เฮ้ย
ครับไฟหลอดเดียวไฟหลอดเดียว
บ่เห็นหู
ไฟหลอดเดียวนะแม่
ไฟไฟแย่ตา
เอ้าสามหกชัดมากว่าท่าน FC เห็นว่าท่านเอ้าท่านผู้ชม
หืม เห็นสามหกใช่หรอ
นี่สามหกได้จอมปลวกนี่
เดี๋ยว
FC
FC เห็นแล้ว
เห็นเดี๋ยวสามหกนี่
อืม
นี่ครับสด
สาธุเด้อสาธุเด้อสาธุหลานมาขอจากขอหลานอืมอืมอืมเราของเพื่อนบารมีเนาะเจ้าแม่เจ้าพญาผู้สาธุมาเยอะชัดๆเด้อตัวใหญ่ๆเขียนใส่หน้าบ้านไว้ลูกสาธุอย่าบังตาลูกเด้ออย่าบังไว้ให้ขึ้นมาให้ตัวใหญ่ๆสาธุเด้อเจ้าแม่ก็ได้ลูกมากก็เห็นเห็นโลดเด้อตัวใดก็ให้เห็นมาเนี่ยเบิ่งให้เห็นมาโลดเพิ่นก็มาเบิ่งหลายอยู่เด้อเราอยากเห็นนำอย่าเขียนตัวหน่อยหลายเขียนตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆโลดเด้อตัวงามๆเอาตัวงามๆงามๆอย่าบังตาลูกไว้เด้อเจ้าแม่เอ้ยให้เห็น ให้เห็นให้เห็นในไว้เขา เขียนไว้หน้าบ้านตัวใหญ่ๆ
เหลือคือบ่เอาไฟไปแต่ทางพุ่น
ให้ขึ้นมาไม่ไหวก่อนที่เห็นที่นี่ก็ศูนย์จริง
ยกไฟคือ
อืม
อืมตัวใดเนาะ
แปดได้เฮาว่า
ตัวใด
นี
ที่
นี่
่เฮ้ยอัน
อืม
นี่
นี้มันเป็นเหล็กอย่างมากอีกเนาะ
มันจะเป็นเลขหนึ่งอะตอนนี้ มันเป็นเลขตัวใดชัดๆแน่ตาลูกหลานจะบ่ฮู้แต่งูเขาเอาปัญญาเนาะ
เอา เอาตัวงามๆในเป็นอย่างเนาะ
บ่ฮู้จักตีบ่ฮู้จักสิเอาตัวงามๆตัวชัด
เอาหลังมาให้สองตัวเท่าอยากได้อันใดก็ลูกหลานสิหาให้ตัว
ๆอืมอยากได้หยังก็สิหาให้เฮ็ดให้ตัว
หาให้ตัวเฮ็ดให้ตัวอยากได้แนวใด
อืมอยากได้บ้านได้เฮียนก็สิเฮ็ดให้ตัว
แนวอยู่ ฮะเป็นเลขสามเลขเก้าแล้วนาง
อืมเด็กใดแน่
เจ้าเฝ้าเด้อ
อืมอืมเอา
อืมใจเย็นๆเพิ่นอ่านอยู่เพิ่นจับเลขมาใส่กันดูอย่าเฝ้าเอาเลยอย่าปังตาลูกไว้เด้อเจ้าแม่เอ้ย
ไม่ได้โทรศัพท์มาแต่ว่าเดี๋ยวมาแล้วบ่เอามาแล้วให้นาเด่นถ่ายไปเอาดีกว่าว่าซั่น
อย่าบังตาลูกไว้ให้เห็นให้แม่เห็นตัวใหญ่ๆเอาตรงเครื่องน้ำก็ได้จักตัวทั้งใต้ก็ได้ทั้งใต้ก็ได้ทั้งเครื่องนี่ก็ได้
เลี้ยงกันเลยก็แฮ่งดี
แต่ว่าตัวนี้ เลี้ยงกันมาจังสี่แห่งดี
อืมลูกหลานบ่ฮู้
ลูกหลานบ่ฮู้มีแต่คนโง่ๆ
บ่ฮู้ตีบ่ฮู้จับใจให้ตรงๆโลดเป๊ะๆเลย
เราศักดิ์สิทธิ์ที่ดอกเราบอกดีอยู่เราบอกยามใดกับเพียละสามตัวสี่ตัวเราบอกดีพูดดอกอู้เลยเลยก็งามอยู่ดอก
อืม บอกชื่อบอกเสียงนำสิได้เอิ้นถูกเนาะมันบ่ฮู้เราบ่ฮู้ชื่อเอิ้นชื่อเอิ้นเสียงเพิ่น
แต่แม่ก็ยากเลยคน
แต่แม่พญาปวกคือผู้หญิงแท้
เกิดในวัยรุ่นเฮาบ่ฮู้ชื่อเพิ่นดอกเพิ่นคนเขา
อืม เราบ่ฮู้ชื่อเพิ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โบราณเออ
ถ้าเพิ่นกันเพิ่น
เจ้าเห็นผู้หญิงแท้
เออนั่นนะโอ้
เป็นหนาผู้หญิงเลยนี่แม่
เป็นผู้หญิงเลยเห็นบ่
อืม
เป็นหนาผู้หญิงนะครับ
นั่งอยู่ เห็นบ่คิงลูกคนคิงลูกเลย
นะครับเป็นหน้าเป็นหน้า เป็นหน้าผู้หญิงเด้อครับเนี่ยคล้ายๆเป็นหน้าเออ
เป็นทรงผู้หญิงนั่งเลยเห็นบ่
ครับเป็นหน้าผู้หญิงเด้อครับ
เอ
พี่น้องว่าคนลุกยำ
อถูก
อืมคนลุกเลยนี่
อีแม่เอ้ยอีแม่เห็น
ๆนะครับเป็น
เจ้าแม่อีหลีแหละนี่
อย่าบังตาลูกไว้ส
นะครับ
อืม
เห็นิชัดๆเลย
นะครับเด้อนะครับ
ให้เห็นชัดๆเห็น
พี่น้อง
เนี่ย
ชัดๆขึ้นมา
เห็นบ่นะ
เห็นบ่ผู้หญิงเพิ่นนั่งนี่
ขึ้นมา
อืมครับเป็น
เห็นบ่เพิ่นนั่งอยู่
นี่ขึ้นมาขึ้นมา
หน้าเป็นผู้หญิงบ่ครับพี่น้อง
อืม
ขึ้นมา
นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่เห็นเป็นคือกันบ่ครับ
อืม
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นนะครับเป็นหน้า
อือฮึ
เห็นบ่
เป็นหน้าผู้หน้าเป็นหน้าผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
เขียนไหม
ครับเป็นหน้าเป็นเฒ่าเป็นเป็น
เขียนไหมเขียนใส่หน้าบ้านเลย
เป็นตาเป็นตังเอ้ยเป็นตาเป็น
อืมเขียนชัดๆแม่แม่เอ้ย
เขียนชัดๆเขียนใส่หน้าบ้านเลยเอา
จมูกเป็นปากนะครับ นะครับเด้อนะครับ
เขียน
พี่น้อง
นั่งหันหน้ามา
ชัดๆ
ลูกออกให้
นี่นำนะ
ครับนั่งหันหน้าหันหน้าไม่ห้องเนาะ
เออ เอาลูก
แม่นหันหน้ามาให้เฮานำ
อืม
อืม
นี่ครับเด้อครับอยู่ข้างล่างนะครับ
เขียนชัดๆ
เขียนชัดๆเลย
เด้อนะครับเป็นหนานะครับเนาะ
เนี่ย
ผู้เพิ่นมานำก็ลูกนี่ก็หลายคนอยู่
ครับเป็นหนานะครับ เป็นหนามาเลยนะครับผม
เนี่ย
ได้เพิ่นอยากเห็นเพิ่นบ่เห็นหู
เดี๋ยวจะตั้งกล้อง
บ่เห็นหุ่ง
เออเพิ่นมานำหลายคนอยู่
เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่
อืม
นี่นะครับ
เหมือนเหมือนเพิ่นมีถุงเงินอยู่ข้างหน้านะแม่นบ่
เป็น อืม
เนี่ย
ตาเราคือบ่เห็น
เนี่ยคือถุงเงินแม่นบ่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เป็นดัง เป็นเป็นดังเพิ่น
พี่พี่ส่งเพิ่นพี่นะข้างใต้นี่
ฮะ นี่นี่บ่เนี่ยเนี่ย
ก็เสียงสูบนำเด้อเสียงสูบนำ
เป็นตาตาจมูกนี่ปาก
อันนี้มันเลขอันใดนี่อีหลี
เห็นบ่
เออให้แม่เบิ่งเด้อบ่ทันเบิ่งเด้อ
นะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง
อืม
อืม คือว่าอยากจะคือว่าหยังบ่บางตาลูกไว้เฮ็ดหยัง
เนี่ย
บางตาลูกไว้เฮ็ดหยัง
ให้ลูกให้หลานตาอย่าบกอย่าบกอย่าบังอย่าปิดบังลูกหลานให้เห็นเห็นชัดๆแจ้งแจ่ม
อืม เห็นชัดๆเจ๋วเลย เห็นชัดๆเลย เขียนตัวใหญ่ๆ
อืม
เขียนตัวใหญ่ๆให้ลูกอย่าบังตาลูกไว้
อืม
อยากได้หยังเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ดอก
สิเฮ็ดให้บ่ลืมความเว้าดอก
เฮ็ดให้ซุอย่างดอกบ่ลืมพวกเว้าดอกบ่ลืมอีหลี
บ่ลืมให้แต่มันได้คักๆนั่น
บ่ลืมดอกให้จะได้อืมมันเป็นจังไดเนาะหา
ไม่
หามาใจอีก
อืม
แสดงว่าแม่เราได้แล้วได้นี่
ไม่ไม่เสร็จแล้วไหม
ยังรออยู่
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
รอรอล่วง
รอรอรวมอยู่
หามาใส่อีกตัวหนึ่งเร็วๆ
เอาทั้งสองตัวเอาทั้งสามตัวได้แม่เด้อ
หามาใส่หามาใส่ให้ได้เพิ่นออกจังไดเนาะเป็นคือว่าให้เนาะเอาทางไปหน้าบ้านนี่หน้าบ้านนี่แม่
อันน่ะบ้านเป็นแปลนพุ่นน่ะเลี้ยวชัดๆพุ่นละ
เนาะหน้าบ้านนี่แหละเนาะหน้าบ้านเหมือนแม่นเลขอีหยังนี่อันนี้เลขหยังมาสิ
อืม
ว่าแปดอีกทีหนึ่ง
อืม
อืมยังเป็นเลขอีหยังเนาะคือยังว่า
ทายเบิ่งหน้าเล่นเจ้า
อืมเอาเอามาทายเบิ่งเอาเพิ่นเห็น เห็นตาไฟตามันเด้ออีแม่เอ้ยอีแม่ตัวนี้เพิ่นขึ้นมาให้ตัวน้อยแท้อีหยังนี่ตัวมันใหญ่นี่แม่นี่ตัวใหญ่เลยนี่ตัวนี้ มันเป็นเลขศูนย์นี่แม่นอีหยังนี่ก็ศูนย์เนาะอืมอืมมันก็จะ
แม่
อืม
ตัวใด
เป็นคือว่าให้ให้ลูกกันแม่เจ้าแม่เอ้ยเขียนมาอีกเบิ่งกันนะบ่ชัด เขียนไหมบ่ชัด อย่าบังตาลูกไว้ติบ่เห็น อย่าบังตาลูกไว้บ่เห็น